พลตรีคณิศรอาสมะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เจ้าหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ร่วมกับนายกอบตน้ำมวบอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านรวมทั้งอสมและผู้นำชุมชนลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้พิการยากไร้กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลน้ำมวบมอบของอุปโภคบริโภคผักปลอดภัยในโครงการทหารพันดีน่านเครื่องนุ่งห่มและกล่องยาสามัญประจำบ้านจำนวนสี่รายประกอบด้วยนางหนูเมืองมูลอายุ หกสิบแปด ปีเป็นผู้พิการทางการมองเห็นอาศัยเพียงลำพังมีน้องสาวอยู่บ้านติดกันเป็นผู้ดูแลนางผายน้อยตุ้ยอายุ แปดสิบเก้า ปีพิการทางการได้ยินอาศัยอยู่ลำพังคนเดียวนางสาวหนูอินทหงอายุ หกสิบสอง ปีมีโรคประจำตัวเป็นลมชักพิการทางด้านสติปัญญาไม่มีครอบครัวดูแลและนายเสิร์ชจามิกรดลอายุ เจ็ดสิบ ปีผู้พิการทางการเคลื่อนไหวอาศัยอยู่ลำพังสองคนตายายการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นกิจกรรมดูแลช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้พิการผู้สูงอายุและด้อยโอกาสให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตามนโยบายทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ